อันนี้ในมุมมองของน้องกลัวผมกลัวผมไหมครับ
ตอนแรกหนูเปิดประโยคมาหนูก็กลัวอยู่
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมรับน้องนักเรียนอยู่คนหนึ่งนะครับ แล้วเขา ขึ้นมาบนรถ เขามีท่าทีที่หวาดกลัวผมนะครับ ก็คือหน้าผมเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ดูผมแต่งตัว หนวดไม่ได้โกนนะครับ ผมก็เอ๊ะทำไมน้องนั่งเก่งจังเลยแบบ แล้วน้องเขามานั่งข้างหน้ากับผมด้วยนะครับ และน้องน่ารักมากผมนี่ ปกติไม่เคยมีผู้โดยสารมานั่งข้างหน้านะครับ ที่เป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักนะครับ ปกติเขาจะนั่งข้างหลัง นั่งไปสักพักหนึ่งเหลือบมามองผมเป็นระยะคงจะกลัวผมอะครับ จนน้องเขาเริ่มเปิดประเด็นขึ้นมานะครับ ถามเกี่ยวกับการขับรถของผมนะครับ หลังจากนั้นไปก็ยาวเลยครับ ผมก็เลยขอน้องเขาถ่ายคลิปนะครับ และคลิป ก็คือ คลิปนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ปกติแบบว่าผู้โดยสารเขาก็จะแบบว่ามองว่าคนขับเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าคุยด้วย
ใช่ใช่ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอน้องอยู่คนหนึ่งนะครับ น่ารักมากเลย สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อญาญ่าค่ะ
ครับ
อายุ 17 ปีปีนี้ค่ะเรียนอยู่สารสาสน์ค่ะ
ตอนนี้น้องเรียนอยู่มเหรอ
ใช่อ่ะใช่ค่ะตอนนี้จะขึ้นม.6 ค่ะ
จะขึ้นม.6ใช่ไหมครับ
ใช่
อืมแล้วทำไมวันอาทิตย์ยังไปเรียนอยู่ครับ
อ๋อวันนี้ไปออกกองค่ะไปถ่ายหนัง
อืมอืมอ๋อโอเคเรียนภาพยนตร์ใช่ไหม เรียนนิเทศ
ใช่ค่ะ
อืมอยากถามอะไรเกี่ยวกับ การใช้บริการนี้ไหม
คิดว่าผู้โดยสาร กลัวเราไหมอะไรแบบนี้
อ๋อ ดูหน้าผมเด็ก คิดว่าผู้โดยสารกลัวผมไหมดูการแต่งตัวผมแต่งตัวไม่สุภาพด้วย
อาจจะเป็น
อันนี้ในมุมมองของน้องกลัวผมกลัวผมไหมครับ
ตอนแรกหนูเปิดประโยคมาหนูก็กลัวอยู่แต่ว่าหนูเก่ง
อ๋อหนูเก่งใช่ไหมหายเก่งแล้วใช่ไหม
ตอนนี้หายเก่งแล้วใช่ ใช่หน้าโหดโหดคิตตี้มาก
เพราะว่า อืมโอเคเพราะ ว่าผมเนี่ย ตอนผู้โดยสารขึ้นมาผมก็ไม่อยากจะคุยแบบเหมือนแบบไปละลาบละล้วงเขาอะครับบางทีแบบอยากให้ความเป็นส่วนตัวเขาบางทีผู้โดยสารเขาไม่ชอบ ให้เราคุยเยอะอะไรเงี้ยมันน่ารำคาญเพราะผมเคยนั่งแท็กซี่มาก่อนไง อันนี้ผมว่าถ้าผู้โดยสารไม่คุยกับผมผมก็จะหน้าตึงๆนิดนึงนะครับ แต่ความจริงแล้ว ถ้าใครเจอผมมาคุยได้เลยนะครับ ผมคุยได้อัธยาศัยดี
โหมดคิตตี้
หมดคิตตี้มากนะครับ น้องมีช่องทางการติดต่อไหม
มีค่ะเป็น IG
เป็น IG ฝาก IG เลยครับ
YYARITT ค่ะ
โอเค มี TikTok ไหมครับ เล่น TikTok ไหม
TikTok
ถ่ายไปตั้งนานไม่ได้อัดทำไง อัดอยู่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 
<laughs> อัดใหม่ TikTok จะเป็น OCEARZUG ค่ะ
โอเคครับ ตรงนี้ นี่น้องน่ารักมากนะครับ มือผมสั่นเลยไม่เคยมีแบบ มีผู้โดยสารน่ารักนั่งข้างหน้าด้วยกันนะครับ ปกติแล้วผู้โดยสารจะนั่งข้างหลังครับ
ผู้โดยสารนั่งข้างหลัง
แต่นี่น้องก็เปิดมาข้างหน้าเลยผมตกใจมากเลย
ใช่ เห็นแบบว่าน่าตกใจด้วย
แล้วผมก็เก่งมากเลยเออใช่ แต่น้องน่ารักนิสัยดีมากตอนแรกผมคิดว่าหยิ่งๆบางคนแบบหน้าตาดีแต่ว่าเขาไม่ค่อยคุยด้วยไงผมว่าไม่กล้าคุยกับเขา
อืม
ตอนนี้ผมจะ ทำ รวมผู้โดยสารน่ารักใช้บริการโบนะครับจบแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้นะครับฝากช่องทางการติดต่อน้องด้วยนะครับที่ผมแปะไว้ให้ครับตรงนี้นะครับ ฝากไปตามฝากไปซับฝากไปดูแลน้องเยอะๆนะครับ